ในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา authorize 1688 account ของเราให้เชื่อมต่อกับทาง WorldFirst นะครับ อันดับแรกนะครับให้ทุกคนล็อกอินเข้า Account นะครับ หลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้ว ให้มาดูทางซ้ายมือนะครับ จะเห็นคำว่า Payment นะครับ ให้กดเข้าไปที่ Payment นะครับหลังจากนั้นแล้วทุกคนจะเห็นคำว่า Cross Border Pay ฝั่งขวามือนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราจะ activate Cross Border Pay ละให้ทุกคนคลิกเข้ามาที่ Cross Border Pay นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นปุ่ม activate สีแดงนี้นะครับ ให้กด activate แล้วให้ทุกคนใส่ชื่อร้านค้า ไม่ใช่ครับ ใส่ชื่อ username ที่เราลงทะเบียนไว้ครั้งแรกกับทาง 1688 นะครับ ซึ่ง username เนี่ยจะอยู่บนข้างบนทางด้านซ้ายมือ ให้ทุกคนสังเกตนะครับ นี่เป็นโลโก้ของเว็บไซต์ 1688 ใช่ไหมฮะ นี่ก็จะเป็น username ของทุกท่านนะครับ ให้ทุกท่านเอาชื่อนี้มาใส่ตรงนี้ ใส่ username ตรงนี้ แล้วก็ให้กด next นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะยืนยันนะครับว่า username account 1688ของคุณชื่อนี้ถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็ check mark ตรงนี้นะครับ ว่าคุณ agree ที่จะใช้บริการของทาง WorldFirst เขานะครับ แล้วกด next หลังจากนั้นแล้ว WorldFirst จะส่ง digit code นะครับ ไปที่เบอร์โทรศัพท์ของคุณที่คุณลงทะเบียนไว้กับทาง WorldFirst นะครับ ให้คุณเอาตัวรหัสใน SMS ของคุณเนี่ยมาใส่ในนี้นะครับ แล้วกด confirm เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้น ตอนนี้หมายความว่า WorldFirst ได้เชื่อมต่อกับทาง 1688 ของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวิดีโอถัดไปเดี๋ยวเราจะมาลงลึกรายละเอียดในทุกฟังก์ชันของ WorldFirst กันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ